และอันนี้คือเอาไว้ทำไมอ่ะ
ถ้าถอดลงไปมันจะไม่สวยนะพี่
อ๋อลงไปมันจะไม่สวยแต่ใส่ไว้ก็ไม่มีประโยชน์
ครับผม แคมท่อครับพี่
อันนี้เป็นแคมท่อเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูนี่เดี๋ยวดูนี่รถขี่เล่น ว้าว นี่
You now. I need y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 ou.
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ JTKT Channel นะจ๊ะวันนี้นะครับทุกคนนะผมจะพาทุกคนมาชมนะครับเวฟร้อยสิบไอนะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยสวยจริงๆนะครับสวยมากๆนะครับก็ดูดูในรูปอ่ะมันจะเป็นแบบลักษณะยังไงบอกไม่ถูกนะครับมันมันจะเงาๆหน่อยนะแต่ถ้ามาเจอจริงๆก็โคตรเงาครับบอกเลยนะครับเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของรถดีกว่านะครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อโซ่ครับ
ฮะ
ชื่อโซ่ครับ
โชคนี่นะครับคันนี้เป็นรถสนามหรือเป็นรถขี่ทั่วไป
รถขี่เล่นครับ
อันนี้รถขี่เล่นเนาะสวยนะทุกคนนะ เดี๋ยวให้โชคพาไปดูดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้าง
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were
นี่โอ้ดูเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนทุกคนนี่แถวนี้ไม่ค่อยมีโครงไก่นะบอกเลยมีแต่ทรงเซงนะนี่เขาเรียกทรงเซงใช่ไหมนี่นะครับโอ้โหเป็นไง
ครับผม
สวยๆเลยนะครับมาเริ่มจากชุดบนดีกว่าชุดบนมีอะไรบ้างชุดบนก็ถอดไปหมดแล้วเนาะ
ครับผม
นี่โหแต่ชุดสีนี่สวยมากเลยนะอันนี้เบิกใหม่ไหมตัวนี้
เทโรงงานครับพี่
อันนี้เป็นแท้เลยอย่างเงาเงาจริงๆนะทุกคนนะเดี๋ยวให้ดูแบบนี้ดีกว่าจะได้รู้ว่าเงาแค่ไหนนี่ โอ้โหและคันนี้คือไม่มีไฟอะไรพวกนี้มันมันขี่รู้เรื่องเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย
ขี่ได้พี่ขี่ได้
ขี่ได้เหรอขี่กลางคืนนี่คือไม่เห็นไม่เห็นทางเลยนะพี่ว่าเนาะโอ้โหชุดบนก็ยังเป็นแบบเขาเรียกว่าไงของเดิมอยู่นะครับก็จะมีเป็นอ่ามือดัมอันนี้รถเป็นดิสแท้หรือว่าเป็นดัมมาเลย
ครับ ครับผม เปลี่ยนครับพี่
อันนี้เป็นแปลงอันนี้เดิมเดิมแต่ก่อนน่าจะเป็นดิสนะทุกคนนะ
ครับพี่
นี่นะครับก็เปลี่ยนเป็นดัมเนาะโอ้โหสวยมากนะชุดสีแบบเงามากนะทุกคนนะดูดิโอ้โหสวยจริงๆนะครับนี่สปอนเซอร์แล้วเนี่ยใช่ไหมให้สปอนเซอร์ปะดูยังเยอะนะครับมาดูชุดล่างดีกว่านะครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างมาข้างล่างข้างล่างเป็นกระบอกโช้คเขาเรียกว่าอะไรนะ
Okay.
กึ่งตัดแกนครับพี่
กึ่ง อันนี้กึ่งตัดแกนนี่ข้างในอันนี้โหลดเท่าไหร่
Okay.
สองนิ้วครับ
อันนี้โหลดสองนิ้วเนาะคือไม่ได้ชนบางคน
ไม่ชนครับพี่
นี่ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่ครับ
ว้าวเป็นไงทุกคนดูสวยจริงนะครับผมต้องมาถ่ายกลางแจ้งนะเพราะว่าคือถ้าจะถ่ายในร่มแถวโน้นมันก็รถเยอะนะตอนแรกคิดว่ารถจะไม่เยอะนะเส้นนี้นะครับเอาไปมารถอย่างเยอะเลยนะครับชุดด้างก็จะเป็นแบบเป็นล้อดำเนาะ
ครับผม
นี่นะเป็นดุมอันนี้เป็นดุมกึ่ง
ครับพี่
เย้แบบไงยังสวยทุกคนดูดิ ดุมกึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรเจาะ อันนี้ไล่เบามาเนาะ
ครับผม
นี่นะเป็นลายดาวกระจายนะครับล้ออันนี้เป็นชาร์กชาร์กสปีดสีดำอันนี้ขอบเท่าไหร่
หนึ่งจุดสองครับพี่
หนึ่งจุดสอง เล็กอยู่นะนี่ดูทุกคน เล็กมากนะครับดูดิ โอ้โหถ้า หนึ่งจุดหนึ่ง นี่จะเล็กกว่านี้ใช่ไหม เป็นไง สวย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  เครื่องมาดูนี่ดีกว่า ผมบอกเลยว่าอันนี้คืออะไร อันเนี้ย
กล้องเลยครับพี่
เอาปกติเขาขึ้นข้างบนไม่ใช่เหรอ
อย่าแปลกไงพี่
<laughs> โอ้โหแล้วเอาลงข้างล่างเลยนะเฮ้ยดูดิโอ้โหมันไม่ชนไม่อะไรเลยนี่
ไม่ชนพี่ไม่ชน
โอ้ เออว่ะเฮ้ย ดูนี่ <laughs> ดูปกติเขาเอาขึ้นข้างบนเนาะนี่ท่อมันจะยาวๆทุกคนดูดิ ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่ นี่นะครับโอ้โหเป็นไงสุดจริงลงข้างล่างไปเลยไม่ต้องดงไม่ต้องดูดแล้วข้างบนใช่ไหม <laughs> เออนะครับนี่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นฝาน้ำเบรกอันนี้เจาะมาแล้วเนาะ
ครับพี่
นี่นะครับ อันนี้เป็นสายเบรกสายเรือนไม้ไม่มีเนาะเพราะว่าเรา
ไม่มีพี่
Okay.
ถอดหมดแล้วหวงเหวง
ครับผม
โอ้โหไล่เบาจริงนะคันนี้ สุดยอดนะครับมือลิงก็จะเป็นพอร์ตเนาะแต่คันนี้สวยมากนะนี่เป็นรถเราเลยใช่ไหม
ใช่พี่
ว้าวดูทุกคนดู สวยมากนะผมชอบสีฝาเครื่องอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูฝั่งนี้ทุกคนสีฝาเครื่องแม่งแจ่มจี๊ดบอกเลยนี่ อันนี้เขาเรียกว่าสีน้ำเงินอะไรเนี่ย
น้ำเงินแก้วพี่
น้ำเงินแก้ว อันนี้เราเคลือบไหม
เสื้อพี่
เคลือบเหรอ ทำไมมันดูแบบ เป็นด้านๆอ่ะ เราเราเราเคลือบสูตรไหนอะบอกพี่หน่อยดิอยากได้แบบนี้ว่ะแม่งเท่ดีว่ะเฮ้ยทุกคนดู เออมันไม่มันไม่ไม่ได้เงานะทุกคนนะคือมันจะออกแบบจะบอกยังไงดีมันกึ่งเงากึ่งด้านอะทุกคนคิดอ่าสีพีซีเอ็กสีแดงถ้าคิดไม่ออกนะสีแดงด้านอะแบบนี้เลยนะครับดูโอ้โห น็อตฝั่งนี้เป็นน็อต
น็อตทองครับ
น็อตทองเนาะนี่ไล่น็อตเลสทั้งคันเลยนะทุกคนนั่นเลยเป็นไงเป็นเลสทองนะดู โอ้สวยมากนี่ น่ารักมาเลยเชียร์ <laughs> โอ้โห ขัดกับรูปลักษณ์มากเลยนะพี่ว่านะเออดูดิมุ้งมิ้งมาเลยนะทุกคนนะดูดิ เออนี่เก็บหมดเลยนะครับและอันนี้คือเอาไว้ทำไมอ่ะ
ถ้าถอดโล่งไปมันจะไม่สวยนะพี่
อ๋อลงไปมันจะไม่สวยแต่ใส่ไว้ก็ไม่มีประโยชน์
ครับผม
<laughs> เออนะก็จะประมาณนั้นนะทุกคนนะนี่มาดูเครื่องดีกว่าเครื่องเราทำอะไรไปบ้างนะ
แคมท่อครับพี่
อันนี้เป็นแคมท่อลูกเดิมเหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยจริงดิว้าว
เดิมโรงงานเลยครับ
เดิมโรงงานเลยเหรออันนี้วิ่งได้เท่าไหร่
ร้อยสิบจีก็รู้เลยพี่
ร้อยสิบ จี ก็รู้แล้วอ่ะเน้นทรงอ่ะ
ใช่พี่
อ๋อเน้นทรงไม่เน้นสุดอืมก็จะประมาณนั้นแหละทุกคนแต่ผมไม่เชื่อนะเอาง่ายๆคือผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่คันนี้คิดว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ ใช่ไหม พี่อย่าโกหกพี่นะพี่ดูมาเยอะแล้วรถพวกนี้นะ นี่นะครับท่ออันนี้เป็น
บูสวนดอกไม้ครับ
โบสวนดอกไม้
Okay.
ปกติเคยเห็นแต่เขาใส่อะไรนะจำไม่ได้ว่ะทุกคนถ้าเป็นของช่างก๊อฟก็จะเป็นแมนวัดป่าเนาะ นี่
Okay.
อันนี้เป็นท่อทั่วไปปะนี่ใช่ไหม
ใช่พี่
อันนี้เป็นท่อทั่วไปนะทุกคนนะเป็นท่อตลาดอันนี้เหมือนไส้แข็งปะวะ
ไส้แข็งครับพี่
ไอ้ไม่ไส้แข็งเหรอนี่จริงด้วยวะอันนี้เป็นแป๊บเนาะ
ครับผม
นี่โอ้โหยังสวยแต่ปากดูปากดิ ปากเบลอเลยนะ มันมันใช่ปะนี่ลูกเดิมนี่เฮ้ยมันปากใหญ่มากเลยนะทุกคน ดูข้างหลัง มาดูข้างหลังดีกว่ามาข้างหลังทำอะไรไปบ้างอันนี้มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะดุมดุมกึ่งหรือดุมย่อใช่ไหม
ดุมย่อครับ ใช่ ครับผม
นี่อันนี้ดุมย่ออันนี้เป็นแบบใส่ดิสเหรอ
ใช่พี่
อ๋อเป็นแบบใส่ดิสอ๋อสั่งมาผิดแต่ก็สวยอยู่นะทุกคนดูดิเออว่ะมันมันก็ใส่กันได้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่
สั่งมาผิด
spacer ใช่ไหมปกติมันจะมี spacer ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมมันเป็นน็อตอยู่นะถ้าเป็นแบบตัวที่ไม่ไม่ใช่ดิสมันจะกึ่งออกหมดเนาะตอนนี้เนาะนี่นะครับ swing arm อันนี้เป็นสุดตารางไหม
ไม่สุดครับพี่
อันนี้ไม่สุดตารางเนาะนี่อันนี้ก็ยังแบบเหลืออยู่นะเนาะใช่ไหม
Okay.
ครับผม
นี่นะครับถ้าสุดตารางมันจะชนโครงปะ
ใช่พี่
ใช่ไหมแต่ว่าโครงอะไรพวกนี้เราตัดออกแค่ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ยังเก็บไว้เหมือนเดิมอยู่เนาะ
ครับผม
ยังไม่ได้เบาจ๋านะทุกคนนะถ้าเป็นเบาหมดเลยก็คือไปหมดแล้วนะใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่โช้คก็จะเป็นโช้ค pot เนาะสีดำนะครับแกนเขาเรียกว่าอะไรสีน้ำเงิน สวยนะทุกคนนะดูทรงดิ ดู มันเท่อะเออง่ายๆมันเท่อะมีมีลูกเล่นด้วยนะมี Kevlar นี่เป็น Kevlar ฟิล์มลอยน้ำ แต่ทีเด็ดมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นดิพี่ว่านะนี่มาดูนี่ดีกว่าสเตอร์อันนี้เราไล่อยู่เท่าไหร่
สิบสามยี่สิบหกครับ
สิบสามยี่สิบหกโอ้ยืนพื้นมันไม่น่าไม่น่าจะร้อยสิบนะพี่ว่าพี่ว่ามันน่าจะเกินนะคิดว่านะนะครับทำอะไร
รถขี่เล่นครับพี่
ใช่เหรออย่าโกหกพี่นะนะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูนี่ดูนี่รถขี่เล่น นี่โอ้โหรถขี่เล่นใช่เลยเฮ้ยมึงไล่เบาอะไรขนาดนั้นวะโอ้โห อยู่บงอยู่บล็อกถังไม่มีแล้วนะมันเป็นมิเนียมหมดแล้วเนี่ยนี่ดูดิ แค่โหแต่แบตสวยว่ะ นี่ แบตไว้อย่างนี้เลย เจ๋งว่ะสุดยอดดูเบาะ บางเฉียบ นี่สวยมากคันนี้เดี๋ยวฟังเสียงดีกว่าขอฟังเสียงหน่อยได้ปะ
ได้ครับพี่
อุ้ยติดโคตรง่ายเลย ติดง่ายมากทุกคน คือแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้
ใช่พี่
เหมือนแบบสตาร์ทมือเลยอ่ะ เออ นี่เสียงเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับเบิ้ลนิดนึงได้ไหม
ได้พี่ได้
เสียงมันออก รถแข่งอะเนาะ เออมันมันคล้ายๆรถแข่งอะนะทุกคน เดี๋ยวขอรอรอบเครื่องนิดนึง อยากฟังรอบตัด
ได้พี่
นะ โอเค โอเครู้เรื่องรอบเดียวพอหูจะแตกโอ้โห สุดจริงเฮ้ยสั่นสะท้านนี่แหละมั้งหมอดูที่เรียกบอกว่าพี่จะมีปัญหาเรื่องหูพี่พี่ว่าพี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกนี้แหละนะพี่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับอย่างอื่นหรอกนะครับโอ้โหหูกูจะแตกก็ท่อนี่แหละเฮ้ยสุดจริงนะครับมันใช่แล้วจริงๆนะเท่าไหร่
แคมท่อครับพี่
แคมท่อจริงอะ
จริงครับ
ชัวร์
ชัวร์ครับ
ไม่มีดราม่านะเว้ยเออนะครับแคมท่อดูดิ โอ้โหสุดจริงสวยมากนะครับ นี่ลงตัวสุดๆคันนี้บอกเลยว่าลงตัวมากนะทุกคนดู
Okay.
ว้าว ดูเป็นแนวทางได้นะนะครับน้องๆเนาะสำหรับใครที่อยากจะทำนะทรงนี้นะคือมันไม่ได้แบบว่าอ่าเป็นโครงไก่เหมือนเหมือนชายวิวนะชายวิวจะไม่จะจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะตัดทิ้งไปเลยอันเนี้ยไม่มีนะครับไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <laughs> เออนะครับรถดีๆก็ไปเอาออกนะครับนี่อย่างนี้สวยกว่าผมว่าสวยกว่านะเอาง่ายๆคือมันสวยนี่นะครับเดี๋ยวให้น้องโชคใช่ไหม
ครับผม
นี่ฝาก Facebook นิดนึง
บักสมครับ
ฮะ
บักสมครับ
ผสมเขียวหวาน <laughs> ก็เป็นภาษาไทยเนาะ
บักสมไม่เจอครับ ครับผม
นี่เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ตรงนี้นะครับก็สำหรับใครที่ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากติดตามคันนี้ Facebook ตามนี้เลยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ